สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ประเทศอะไรครับ
ประเทศอุดรครับ ประเทศอุดร
ประเทศ
อุด้งครับอยู่อุด้ง
อุดร
อยู่อุดรอยู่อุดร
ทาน
อุอุด้งธานีนะฮะ
มามา มาออกงานที่หนองคายแต่มาโผล่ที่อุดรครับผม
ครับผม
วาร์ป
ตอนแล้วตอนนี้นะครับ เรากำลังหาของกินกันนะครับซึ่ง
เราบอกอยากกินข้าวครับผม
เราอยากกินข้าวนะครับ
เขาก็เลยพามาเอ้ยเดี๋ยวไปแวะอุด้ง
ครับ แล้วเราก็ตอนนี้
เราอยากกินข้าวที่หนองคาย
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ น้ำมันเหรอ
กินเวลาน้ำมันอ่ะ
อ๋อตกใจนึกว่าน้ำผึ้งฮะ
ได้
เออนึกนึกนึกว่าน้ำผึ้งนะฮะ
ทำไมหนองคายไม่มีแก๊สเหรอ
รู้สึกอยากกินน้ำผึ้งไปนี่ก็ได้ร้านแล้วเนี่ยทางขวาเนี่ย
นี่เลยตรงนี้แหละ น่าจะใช่
เอามาไปอ่าไปไปต่ออ่ะ
อืม
อ่ะคุยคุยคุย
เอ้ย
มีคนหลับหน้าร้านนะเมื่อกี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่ไง
นี่อะไรเหรอ
อะไร
ที่จอดรถอยู่ดีทาโอ้โหมันล้างหมดแล้วอะตอนนี้เรากำลังเดินหาของกินกันอยู่ผมหิวมาก
ตอนนี้ครับเราอยู่แถว โรงพยาบาลเอกอุดมอะไรสักอย่าง
เออ
เอกอุดร
เอกอุดมไปอีก ไปแล้ว ไม่ได้อัด Socialcam นานก็แวะเข้ามาหาเฉยๆบ๊ายบาย
อยากกลับมาใหม่แล้วเหรอ เขาปิดหมดแล้วนะเขาปิด